ก็หลังจากที่ทำสงครามมานานมากครับ แล้วก็เราก็ได้ปราสาทแล้วเนาะ ทุกคนก็จะสงสัยครับว่าทำไมกิวแต่ละชื่อกิวเนี่ยจะเป็นสีคนละสีไหมครับ กิวนี้สีชมพู แต่อีกกิวหนึ่งจะเป็นสีเหลืองและสีแดงนะสีแดงก็จะเป็นกิวที่ชนะสงครามปราสาทเมอรักนะครับ กิวที่เป็นสีเหลืองก็จะเป็นกิวที่ชนะสงครามปราสาทดาตันนะครับที่ยากกว่านี่ครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายครับว่าทำไมเขาถึง war กันเนาะสิทธิพิเศษในการชนะสงครามมีอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกเข้ากิวนะครับ เข้ากิวที่ชนะปราสาทนะครับ ลองดูครับคลิกขวาเนาะแล้วก็ลงทะเบียนกิวนะครับ เราก็จะกลายเป็นกิวสีเหลืองเนาะกิว Freedom Team นะครับ สีเหลือง ทีนี้เราก็มาตรงนี้ครับ มาตรงที่ผู้ดูแลสงครามนะครับ จุดนี้นะครับเนาะบนสุดเนาะนี่ครับ ก็จะเห็นไหมครับก็จะรับได้รับ costume guild ครับ ก็รับไป แล้วก็รับฉายานะครับนี่ครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟที่ costume ราคาแพงเนาะคอสนี้ก็ถือว่าใส่ได้ครับ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ก็ใส่เล่นได้ครับ นี่ครับ อันนี้สำคัญนะครับเนี่ยปราสาทดาตันนะครับดาตัน Castle guild ครับก็จะเป็นฉายานะครับ กด J ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับฉายา เซิร์ฟนี้จะพิเศษกว่าเซิร์ฟอื่น เช่นนะครับ ดูครับ option พิเศษ กดใช้นะครับ ก็จะเป็น option ที่เพิ่มความว่องไวและแม่นยำ112 ครับ ถือว่าเยอะนะครับ เราก็จะมีแสงครับ มีแสงที่มือเห็นไหมครับสำหรับเวล1นะครับ ก็จะถือว่าดีมากเนาะก็คือแม่นยำทั้ง 112 ครับ ก็จะ
A few moments later.
ต่อไปก็จะเป็นในกรณีที่เป็นหัวกิวนะครับก็จะเป็นจุดนี้เนาะผู้ดูแลปราสาทนะครับคาออสนะครับเนาะก็จะรับรางวัลของปราสาทนะครับ เข้ามาดูว่าได้อะไรบ้างเนาะนี่ครับก็จะเป็นชุดคอร์สของเป็นชุดคอร์สของชาโดนะครับเนาะเพราะว่าโดเป็นหัวกิวนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ต้องมาที่ย่อยหนึ่งนะครับเนาะเป็นเซิร์ฟหนึ่งนะครับถึงจะรับได้แล้วครับ ส่วนฉายาของหัวกิวนะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันครับเหมือนกันทุกคนเลยนะครับฉายาก็จะเพิ่มความแม่นยำทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่เพราะว่าผมจะใส่ของชาโดอันดับหนึ่งนะครับ มันจะดูเท่กว่าเลย มันก็พอๆกันครับ แต่ว่าผมชอบฉายานี้มากกว่านะครับ เหมือนกันครับ option เหมือนกันเลย ครับต่อไปผมก็จะไปสอนนะครับ สอนปรับดันร้อยเนาะนี่ครับ แล้วก็จะเช็คตรงนี้ครับเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้ monster จะแข็งถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์น้อยครับแปลว่า monster แข็ง ผมก็จะปรับนะครับเลือกตรงนี้ครับ Dungeon General Management นะครับตรงนี้ครับแล้วก็เลือกตัวนี้ครับอันแรกก่อน แล้วก็ปรับขึ้นสุดนะครับ ก็ใช้ตัง 8M นะครับก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ 8M แล้วก็อันเดิมครับแล้วก็เลือกอันที่2ก็คือต้องปรับ2อย่างนะครับเนาะ นี่ครับแล้วก็ปรับ ครับ เราก็จะพิมพ์บอกเขาว่าปรับ ดัน แล้วนะครับนี่ครับ เพราะว่าบางทีนะครับก็จะมีคนขอให้เราปรับดันให้เพราะว่า monster มันแข็งเกินไปครับต่อไปครับจะเป็นเรื่องการเก็บภาษีนะครับ เราก็จะมาตรงนี้เนาะ นี่ครับ มาที่นายกองทหารหลวงครับตรงนี้ครับอันที่2เนาะแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าสู่ห้องกิวครับ ครับเราก็จะ ดูภาษีกิวนะครับ ตรวจสอบภาษีครับ อันนี้มันก็จะเป็นตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่มีแถบมันก็เลยดูยากนะครับเดี๋ยวลองดูเลื่อนขึ้นบนเห็นไหมครับ วันที่6ได้มา 8,000 8,000 M 10,000 M ถ้าให้ดูง่ายครับก็ต้องกด ตรงนี้ครับดูภาษีกิวแล้วก็ ยอดคงเหลือครับ เห็นไหมครับตอนนี้ภาษีผมเก็บได้ 31,000 แล้วครับ ผมก็จะมาแบ่งลูกกิวที่ไปวอลด้วยนะครับเนาะคนที่ไปวอลก็จะแบ่งกันทุกคนนะครับเท่ากันเลยนะครับ3วันก็ตกวันละ10,000ครับก็คือ6วันก็เป็น 60,000 นะช่วงนี้นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิว คลิปเจ้าของปราสาทแล้วก็สอนการปรับดันนะครับแล้วก็เป็นการให้ความรู้เล็กน้อยเนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย